อุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุบสถิติการไลฟ์สดค่ะพี่น้องคะ ถือว่าเป็นอีหยังที่รวดเร็วทันใจ เป็นข่าวที่แรงมากนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อคืนนะคะ แรงมาก ขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศไทยพี่น้องคะ ในแอปพลิเคชัน TikTok นั่นเองเนาะค่ะ เพราะว่า FC นะคะ ต่างคนรัวหัวใจให้น้อง 3 ล้านพี่น้องคะ จน TikTok นะมันดันขึ้นให้เป็นอันดับ 1 ของไอ้นี่เลยค่ะพี่น้องคะ อันดับ 1 ของประเทศเลย นั่นแหละ เป็นจั่งใด อุ๋งอิ๋งฟีเวอร์แฮงค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าปังสุดปังยาวและปังมาก ต่อสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ ของพ่อโจ ก็คือบอสโจของเราเองนะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ว่าน้องนะคะจะไปปรากฏการณ์ตัวที่ไหนก็คือ จะมีความปัง ความเฮง ความอลังการเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะออกรายการทีวีเนาะ รายการแบบหรือคอนเสิร์ต เล่นเอาวิกแตกจนขยายสังกะสีพี่น้องคะ คือจั่งไปคอนเสิร์ตไปอัน ขึ้นฮ้านขึ้นหมอลำเนาะพี่น้องคะ จนสังกะสีนี่ย้ายขยายอย่างรวดเร็วทันใจนะคะ ล่าสุดนะคะ อุ๋งอิ๋งแท็กทีมพ่อโจไลฟ์สดสินค้าแบรนด์ NB ของครูเบียร์นะคะ แต่เห็นทีความปังจะเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ในเวลา 1 ชั่วโมง FC รัวหัวใจ 2.5 ล้านครั้ง ป๊าด จนเป็นอันดับ 1 ของประเทศไทย ครีเอเตอร์ TikTok และยอดออเดอร์เข้ากว่าพันบ้าน บวก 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 เป็นจั่งใดคะ จนต้องจับจองต่อคิวกันยาวๆ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ความปังจริงๆ พี่น้องคะ เป็นตาออนซอน ความน่ารัก ความปัง แม่ๆ ได้ซัพพอร์ตน้องนะคะ อุ๋งอิ๋งเอ้ย พี่น้อง แล้วคอมเมนต์ทีนี้ เขาก็ว่าสุดปัง สุดยอดจริงๆ อุ๋งอิ๋ง หัวใจทะลุ 3 ล้าน สินค้าในตะกร้าหมดเกลี้ยง ต้องเพิ่มสินค้า ขึ้นดาวรุ่งอันดับ 1 ใน TikTok ครับ ป๊าด อีหล่าน้อย อีหล่าน้อยนี่ความสามารถเกินอายุอีหลี พี่น้องคะ แฟนคลับเพิ่นว่า ป๊าด และก็อีกคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องคะ สะใจแฮง เพิ่นว่าสงสารพวกที่ว่าน้องนะคะ ป่านนี้คงอกแตกตายไปแล้ว สำหรับอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ว่าน้องโดนโจมตีมาเยอะมาก แล้วคือซุมื้อนี้คือปังแฮงพี่น้องคะ พู้นแหละ มนุษย์ป้าทั้งหลาย FC ปสดองหลายก็สิอกแตกตายแหละพี่น้องคะ ได้เห็นอันความประสบความสำเร็จที่น้องได้ทำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หัวใจ 3 ล้านค่ะ วันนั้นขายหมดเกลี้ยงตะกร้า วันนี้สุดยอดปังมากค่ะ น่ารักแฮง แล้วก็เย็นนี้นะคะ ไลฟ์สด น้องมีไลฟ์สดค่ะพี่น้องคะ ไลฟ์สดใน TikTok นะคะ ไลฟ์สดใน TikTok นี่เป็นช่องจริงของน้องค่ะพี่น้อง ช่องจริงอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ค่ะ นี่ผู้ติดตาม 300,000 หัวใจ 7 ล้าน 4 นี่เลยเนาะ มื้อแลงสำหรับไผสิไปเบิ่งความปังความน่ารักของน้อง ก็คือใน TikTok ของน้องเลยนะคะพี่น้อง พ่อโจบวกอุ๋งอิ๋ง 4 ตุลา เวลา 1 ทุ่ม 19.00 ค่ะ นี่แหละค่ะ ความปังความอลังการ แล้วก็มีคอมเมนต์ เปิดคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่า เด็กน้อยคนนี้ทุบทุกสถิติวงการหมอลำหลายอย่างมาก ปังอีหลี ผมยอมรับครับ ทั้งเรื่องส่วนโต ทั้งทางวง สถิติที่เปี่ยมสุดของทางวงคือทำล้านแตก 3 วันติด หาไม่ได้แล้วในสมัยนี้ สุดจริง เพิ่นว่า โอ้ย เธออุ๋งอิ๋งผู้มาทำลายสถิติ สาวน้อยมหัศจรรย์ เจ้าแม่ยืนหนึ่ง แล้วก็ที่ล่าสุดเนาะ น้องได้รับรางวัลไปก็คือสองรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมกับขวัญใจมหาชนค่ะ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ ทุกอย่างพิสูจน์ได้หมด นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ความปังของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทำเอาทุกคนต่างอึ้งมากสำหรับเธอคนนี้ ในการไลฟ์สดติ๊กต็อกเย็นนี้ก็พี่น้องคนใดที่อยากเบิ่งอยากชมก็สามารถเข้าไปที่ติ๊กต็อกน้องได้เลยนะคะ ติ๊กต็อกจี พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้เนาะ เฮาก็มีข่าวมาชี้แจงว่ามื้อแลงนี้เตรียมโตไปเบิ่งไลฟ์สดในติ๊กต็อกของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ขึ้นเป็นอันดับที่ 1 เหมือนคือจั่งมื้อคืนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ